อัปเดตข่าวสารของน้องลิซ่าแบล็คพิงค์กันต่อค่ะ คืนนี้เนี่ยแม่ๆยังไหวอยู่ไหมคะ เห็นลิซ่าค่ะเธอมาอัปเดตนะ บอกให้รอชมแฟชั่นโชว์จิวเวลรี่คืนนี้ตอนตีสองไทยนะคะ คุณผู้ชม ลูกสาวค่ะมาอ้อนขนาดนี้ค่ะ เตรียมตัวให้พร้อมเลยนะคะ ซึ่งนะคะเดี๋ยวก็จะมีการไลฟ์ค่ะผ่านทาง ไอ จี Official ของ Bvlgari อีกด้วย และก็งานนี้ค่ะคาดว่านะคะ Bvlgari ค่ะคงจะจ่ายให้กับน้องลิซ่าหนักนะ เป็นหลักร้อยล้านแน่ๆเลยค่ะ เพราะว่า สอง วันติดแล้วนะคะ ที่ได้เห็นน้องลิซ่าค่ะ เปิดเหม่งน้อยๆของเธอ ซึ่งคงจะจำกันได้ใช่ไหมเธอค่ะเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้นะคะ ว่าถ้าอยากให้เธอค่ะเปิดเหม่งนะคะ ก็จะต้องจ่ายหนักนะ เป็นหลักร้อยล้านเลยนะคะ ถึงจะยอมเปลี่ยนลุคเปิดเหม่งให้กับเราได้ดูค่ะ จ่ายจริงหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ไม่รู้นะคะ แต่ที่รู้ๆค่ะ ถึงแม้ว่าถ้าจะจ่ายจริงๆนะ ก็ถือว่าคุ้มนะคะ แล้วก็รับรองค่ะว่า Bvlgari เนี่ยขนหน้าแข้งไม่ร่วงอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าลิซ่าค่ะถือได้ว่าเป็นบุคคลมหัศจรรย์ของเขานะคะ เป็นเจ้าแม่โซเอาให้กับ Bvlgari เนี่ยมาหลายครั้งแล้วนะคะ อย่างล่าสุดค่ะที่มีคลิปร่วมเปิดตัวนะคะ ในแคมเปญใหม่อย่าง Unexpected Wonder ค่ะสร้อยเส้นนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ สองล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทไทยได้นะคะ ที่มีเพียงแค่ หกร้อย เส้นเท่านั้นนะคะ Bvlgari ค่ะเขาประกาศออกมาแล้วด้วยเหมือนกันนะคะ ว่าตอนนี้ค่ะโซเอาทุกสาขาไปแล้วนะคะ เรียกว่าขายเกลี้ยงค่ะ ทุกร้านทุกเว็บไซต์นะคะ แบบนี้เนี่ยจะไม่ให้คุณพ่อ เจ ซี บาร์บินนะรักได้ยังไงอะนะคะทำเงินค่ะเป็นพันล้าน ถ้ารวมแหวนแล้วก็กำไลข้อมือเข้าไปอีกด้วยนะคะ ก็ทะลุหลัก สองพัน ล้านแน่ๆเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะขายเกลี้ยงไปหมดแล้วนะคะ ภายในเวลาเพียงแค่ ห้า วันเท่านั้นนะคะ หลังจากที่มีการปล่อยคลิปลิซ่าออกมาค่ะ ปังสุดแล้วนะคะ และเมื่อคืนนี้ค่ะ ที่ไปงานของ Bvlgari นะคะ ก็มีการสร้างปรากฏการณ์ ถือได้ว่าค่ะเป็นไอดอล K-ป๊อป นะคะ คนเดียวค่ะที่มีแฮชแท็กเกี่ยวกับแฟชั่น สูงถึงนะคะสองล้านทวิตนะคะภายในเวลา สิบสอง ชั่วโมงอีกด้วยค่ะคุณผู้ชม และภาพภาพนี้นะคะที่ถ่ายกับคุณ Anne Hathaway ค่ะ ก็ขึ้นเว่ยป๋อนะอันดับหนึ่งอีกด้วยนะคะ ดังนั้นค่ะ คืนนี้ก็อย่าลืมนะคะ มารอหวีดน้องลิซ่ากันนะคะ มีถ่ายทอดสดค่ะผ่านทาง ไอ จี Official ของ Bvlgari อีกด้วยค่ะ ตอนตีสองไทยนะคะแอดก็เอาอัปเดตข่าวนะคะมาฝากนะคะ แล้วก็เตรียมตัวค่ะ รอชมภาพ แล้วก็ลุคใหม่ๆของน้องลิซ่าคืนนี้กันค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า